ปัญหาในช่องปากเกิดจากการสะสมของเชื้อโรคยาสีฟันบูมนวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจลเพื่อความสะอาดอย่างล้ำลึกโดยไม่ทำให้ผิวเนื้อฟันสึกกร่อนเนื้อกว่าด้วยฟลูออไรด์เข้มข้น1,500 ppm ช่วยป้องกันฟันผุดได้อย่างมีประสิทธิภาพกำจัดการก่อตัวของหินปูนลดการละลายของสารเคลือบฟันอัดแน่นด้วยสารสก,กัดสำคัญเช่น คาโมมายล์ ile, ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก p พรอเพลสช่วยลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุเพอร์ซิมอมีสารแทนนินที่ช่วยขจัดกลิ่นปากได้ดีผสานสารสกัดจากออยธรรมชาติสุดพิเศษสเปรมินออยเป p เปอร์มินออยและยูคาลิปตัสออยเพื่อลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน12ชั่วโมงตลอดวันยาสีฟัน ยิ้มกันอย่างมัน่นใจ